สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูผัดเห็ดแชมปิญองน้ำมันหอยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับ แล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ มีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นมีแร่ธาตุแล้วก็มีวิตามินสูงด้วยนะครับ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ดี มีกากใยสูงช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีด้วยนะครับ ท้องก็จะไม่ผูกด้วยนะครับ เป็นเมนูที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็นเห็ดแชมปิญองนะครับ หรือว่าเห็ดกระดุมนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับอันนี้เราใช้ครึ่งกิโลนะครับ ต่อไปเป็นต้นหอมนะครับ หั่นเป็นท่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตอนสุดท้ายเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ หมูบดนะครับ1ขีด น้ำตาล1ช้อนชา กระเทียมสับ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เราจะเอาหมูลงไปรวนให้สุกก่อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่หมูลงไปนะครับ แล้วก็ขยี้หมูให้อย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็เอากระเทียมสับใส่ลงไปนะครับ ผัดหมูกับกระเทียมให้หอมเลยนะครับ เราจะรวนหมูเนี่ยให้หมูเนี่ยมันแห้งเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้หมูเนี่ยมันมีความหอมกลิ่นไม่ไหม้ด้วยยิ่งทำให้อร่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เห็ดแชมปิญองลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ใส่น้ำไปแบบนี้นะครับ จะทำให้เห็ดเนี่ยมันสุกง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราผัดแห้งๆเนี่ยเห็ดมันอาจจะสุกยากนะครับ พอเห็ดเริ่มสุกแล้วนะครับ เราปรุงรสนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ จากนั้นนะครับเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนทุกอย่างสุกดีเลยนะครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับ เราใส่ต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะครับ เป็นอย่างสุดท้ายนะครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยให้ต้นหอมสลด แล้วก็ส่งกลิ่นหอมก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เมนูนี้ง่ายมากนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเองนะครับ เราก็จะได้เห็ดแชมปิญองกรอบๆกรุบๆนะครับทานร้อนๆกับข้าวสวยนี่อร่อยมากเลยนะครับ ใครจะโรยพริกไทยป่นนะครับ ตอนสุดท้ายเพื่อเพิ่มความหอมไปอีกก็ได้นะครับ เมนูนี้นะครับ ทานคู่กับน้ำพริกน้ำปลาก็ได้นะครับ ทำให้มันเพิ่มรสชาติความเผ็ดความเปรี้ยวขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ เมนูนี้ทั้งอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ทั้งมีแร่ธาตุแล้วก็วิตามินสูงนะครับทำให้ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย แล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลในไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยอีกนะครับ เมนูนี้อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ เพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ